เมืองไทยวันแรกหนูจะกินอะไรลูก กินอะไรติ๊กตอกติ๊กหลายอย่างมาก
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยถ้วยถ้วย
ก่อนปอกผลไม้จะทำการล้างก่อนทุกครั้งนะคะ แดงดีดีค่ะ ไม่มีเม็ดนะคะ ต่อไปเป็นเมลอนแคนตาลูป อืมนี่ก็หอมค่ะ เมลอนลายนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ สวยงามนะคะ เหมือนแตงไทยบ้านเราเลยค่ะ หอม หอมเหมือนแตงไทย เมลอนสีเขียวนะคะ นี่ อืม อันนี้หอมมันอ่อนค่ะเปชพลัดตระกูลเดียวกันกับเนกตารินนะคะ ยังไม่เจอเม็ดเลยค่ะ เม็ดเล็ก สดชื่น นี่ค่ะ เม็ดเล็กมากเลยนะคะ ตีดเดียว ไม่ได้ทานอาหารอีสานนานมากแล้วนะคะ วันนี้มีเมนูแกงหน่อไม้ค่ะ วันนี้ใส่เห็ดสามอย่างนะคะ เห็ดเข็มทอง ออรินจินะคะ แล้วก็เห็ดเนี่ยค่ะ ชนิดนี้ค่ะ สีขาวเนี่ยค่ะ แล้วก็หน่อไม้นะคะ หั่นเป็นแบบนี้บาซิลิกนะคะ เก็บจากสวนค่ะ แล้วก็ต้นหอมก็เก็บจากสวนด้วยนะคะ ตะไคร้แล้วก็กระชายค่ะ พี่น้องคะยังไม่จะเล่าความหลงหลงลืมลืมให้ฟังนะคะไม่มีตะไคร้นะคะ เอามาจากเมืองไทยห่อขนาดนี้ค่ะ นี่เนี่ยแช่ไว้ในช่องฟิตนะคะ หายังไงก็หาไม่เจอค่ะ หามาหลายอาทิตย์แล้วนะคะ ไม่เจอค่ะ เห็นแค่ตะไคร้หนึ่งต้นนะคะ วางอยู่ค่ะ ที่เหลือหาไม่เจอเลยค่ะ พี่น้องคะเป็นเหมือนกันไหมคะหลงหลงลืมลืมแล้วก็เมนูของสองพ่อลูกนะคะ ปีกไก่ย่างขมิ้นค่ะ ก็ไปทางด้านนี้นะคะ นี่ ทางด้านนี้แล้วก็เหยียดตรงอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ปีกไก่ที่ตรงสวยนะคะนี่ ก็จะประมาณนี้นี่ค่ะ เวลาทำขายก็เสียบประมาณนี้นะคะ เมื่อวานมีโอกาสได้คุยกับมาดามข้างบ้านเนี่ยค่ะ บ้านอยู่ตรงนี้นะคะ มาดามอายุจะเจ็ดสิบปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นโรคแบบโรคประจำตัวนะคะ เจ็บออดๆแอดๆนะคะ มาดามมาคุยกับยายไหมกับไอ้บุญเถิงนะคะ บอกว่าขอฝากกิ่งไม้ใบไม้ไปทิ้งให้หน่อย เพราะว่ากิ่งไม้ใบไม้เนี่ยจะต้องไปทิ้งที่ที่เขาให้ทิ้งนะคะ อยู่นอกเมืองนะคะ ชีวิตของมาดามน่ะ เคยมีสามีค่ะ เคยมีสามี เคยมีลูก นี่ลูกชายเสียชีวิตตอนอายุประมาณสามสิบต้นๆเนี่ยค่ะมาดามก็อยู่คนเดียวมาหลายปีแล้วค่ะ นี้มาดามก็เลยบอกว่าแกคงอยู่ได้ไม่นาน อยู่เนี่ยค่ะพี่น้องขาบ้านมาดามสวยมากเลยนะคะ มีดอกไม้ทุกชนิด มีผลไม้ มีลูกพรุน มีแอปเปิ้ล เห็นวิวทิวทัศน์สวย แต่เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ แกเสียชีวิตนะคะ แกก็จะทำพินัยกรรมค่ะ บ้านหลังนี้มาดามจะยกให้ทางโบสถ์ค่ะ ก็ยกให้ทางโบสถ์ไปแล้วแต่เขาจะทำอะไรนะคะ แต่ถ้ามีหลานมีอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่แน่ใจนะคะ อาจจะยกให้ค่ะ แต่พอดีมาดามน่ะไม่มีครอบครัวเขาว่าอย่างนี้นะคะ พริกแห้งกระเทียมตำให้ละเอียดค่ะ น้ำดำปื้อๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็นำผักมาใส่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมแท้หอมบา น้องค่ะหอนๆเลย พี่น้องคะ ข้าวเหนียวกำลังจะสุกนะคะ วันนี้นึ่งข้าวเหนียวด้วย ไก่ก็กำลังจะสุกเหมือนกันค่ะ หอมเถอะเนาะ ไก่หอมหอมค่ะ ไก่อะไรมาขันอยู่ตรงนี้ นี่หอมหอม มีปลาร้าสับด้วยนะคะ ปลาร้าสับที่ทำวันนั้นแหละค่ะ ที่ทานกับลูกพรุนนะคะ โอ้สิบงปะปะ <laughs> เมซี่ วันนี้มีถั่วกับแครอทอบเนยด้วยนะคะ ของฝรั่งค่ะ แล้วก็แกงเห็ดร้อนๆค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะ พูดผิดแกง หน่อไม้ใส่เห็ด
Moi aussi, faut qu'on achète une table plus grande parce qu'elle est trop.
ร้อนๆนะคะ มาทานอาหารด้วยกันค่ะป๊าป๊าระวังร้อนนะสิโชป๊าป๊าเอาละเอาระวังร้อน อ่าร้อน เห็นปะจับอย่างไวเลย ร้อนมากๆค่ะ วันนี้ใส่ถุงนะคะ อ่า ตามสบาย ใช้มือเลยสิลูก หรือว่ามันร้อน มือมือพอนะร้อนร้อน
Je, je, je vous sers les petits pois.
เอาเลย เอาเลย
Ouais, vas-y, prends-la.
Lise?
โอ้อันนี้อาหาร
Vas-y, un peu.
นะ
Non, non.
โอ้น้องแม่ซิ
Encore?
อันนี้ให้ใหม่นะคะ ลาแกงน้ำใหม่ลูก ลาซิมันก็ได้
Si.
เพื่อนึกอยากนี่ปลาร้าสับ
Vas-y, vas-y, vas-y.
Non, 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 parce que des fois, tu ne des fois.
ปลาร้าสับ Merci aussi.
Ça va? Lise, euh, Maille aussi?
Non merci non.
Encore?
Ouais. Vas-y, petits pois.
พี่น้องคะ ทำอย่างนี้นะคะ
หนูต้องกินแบบไหนพี่
เออแบบนั้นก็ได้จำได้ไหมที่เสียงพากิน
Ah bon?
จัดนี่ก่อน เอาล่ะปลาร้าสับลูกได้ไหม นี่วางตรงนี้ก็ได้ เราจะได้ถึงปลาร้าสับ
Ou c'est chaud, comment on dit c'est chaud?
ร้อน
ร้อน
Ron Mac. <laughs>
ร้อนมาก
Ron Mac, c'est ça?
ๆ หอนดีๆแหละ อย่างนี้ป๊าป๊าทางเล็บสิ อืมหอน พี่น้องค่ะ
ไม่เอามันไม่เข้า
น้องค่ะ
Mmh.
โอ้แมงวันคือหลายเถอะเนาะ อันนี้ทานคนเดียวนะคะทานคนเดียวไม่ใช้ช้อนกลางก็ได้ค่ะ
Pomme shop mac mac cap.
อืม
Hein, Elise.
อืม
Et toi?
แซ่บปะปะ
Hmm? Pomme shop mac mac cap.
Ouais, c'est bien.
Sap mac mac cap.
Quoi?
Vous comprenez quand même quand je parle?
Bah,
Ah bon.
oui, quand même.
อืม ปลาร้าสับลูกเอ้ย แซ่บจะจ้ำคุยเอา หอมแดงปลาร้าสับเข้ากันค่ะ วันนี้มีเรียนนะคะ มาทานข้าวที่บ้านมีเวลาพักแค่ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงนิดๆค่ะ
ชั่วโมงกว่า
อืม อืมแซ่บเลย
อืม
ไม่เป็นไรปล่อยไปเถอะ
ชิมได้ไหมกับคุณค่ะ merci.
ชิมดู ลาบิ้งไปเอาช้อนไปลูกไป ช้อนเอานี่ไง ชิมเลยเนี่ยอร่อยดีข้าวเหนียวจ้ำ
อืม
อืม
Ça, ça mac ça, hein.
อืม
En Thaïlande, ils en vendent de ça. C'est bon, hein.
Ouais, vas-y.
อืมไทยแลนด์เยอะ
Bon, très bon, hein.
เยอะมากๆไทยแลนด์มีขายไหมครับเขาบอก
Mmh.
เป็นเนื้อแซ่บๆนะ อะไรนะ เอ่อ เอ่อทอดมันปลากายค่ะ อันนี้ซื้อมาจากร้านไทยนะคะซื้อมานานแล้ว
พอชิมปลาร้าสับได้ไหม
อืม จำได้ลูกอ่ะ
Encore meilleur que, que le fruit du marché.
อืม
น่านบอกแล้ว ป๊าป๊าปลาร้าสับ ชิมดู
Goûte.
Mmh. C'est trop épicé.
Si tu sens pas un petit peu, ça pique pas trop.
Ça ici.
Non.
อืม ครับ ลืมเป่า
ได้แค่ขาดบน
น่าคือบ่บอกแม่เนี่ย ลืมเป่า
อืม
โอ้โหจำบุตร อากาศเริ่มร้อนที่ฝรั่งเศสเริ่มมีแมงวันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นยุงค่ะ
มีแล้วมีแล้วเมื่อกี้มันกัดนะ
ยุงมีแล้วเหรอ กัดจริงๆเหรอลูก ระวังนะ ยุงฝรั่งเศสตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ
เบลเล่กว่าไทย
อืมเจาลิ้น
Ah bon. Un tout petit peu de petits pois carottes, quoi.
ของตะฟัง
Hmm.
อืมเอาที่มัดผมไปลูกไป ที่มัดผมสีชมพูน่ะ เหรอ อยู่ในห้องหนู
มีที่
ขอบคุณครับ
มีที่วางไว้
วางวางนี่เลยลูก
ไม่รู้จำแบบไหนจำไม่ได้เลยเลย
จำบุดเลยลูก นั่นแหละ
จำไม่ได้ดู
เอาก็เอาข้างนี้ไงลง คืออะไร
คืออย่าง
คือยีลาล่ะ
จำไม่ได้จริงๆ
เมืองไทยวันแรกหนูจะกินอะไรลูก กินอะไร ติ๊กตอกติ๊ก หลายอย่างมาก ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวถ้วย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 
ถ้วยเล็ก
ถ้วยเล็ก
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่
อ่า กี่ถ้วย ห้าถ้วยนานชอบ กากหมูด้วยไหม
หืม
กากหมูด้วยไหม
ไม่
รู้จักไหมคะกากหมู
ไม่
เออกรอบๆที่กรอบๆกรอบๆเอาอยู่นะ
เขาเอาอยู่
อ่าก๋วยเตี๋ยวปะป๊า
Hmm.
เออ ดูเรียน
Non. Hmm.
ดู
Maïs, maïs sap.
ฮะ
ไม่ใช่
Maïs sap, durian.
อ๋อ
ไม่ชอบ
ไม่แซ่บ
Maïs sap et maïs chop. Mac mac. Hmm. Euh, peut-être la soupe de boule, j'aime bien.
อืม on a dit pareil.
อ่า เหมือนกันเลย ถ้วยเล็ก
J'aime bien. Ou alors euh, du, du, du fried rice with chicken, j'aime bien aussi.
Fried rice.
ๆข้าวผัดทำให้ทุกวันไม่เบื่อเห รอ
Oui, mais j'aime bien.
Je fais tous les jours pour toi.
Oui, mais j'aime bien.
เอา
Bien.
นะ
Euh,
แม่อยากอยากกิน ไก่นะที่เราจ้ำในซุปแล้วก็เรามีไก่กับกลม
ไก่จ้ำในซุป คืออะไรอ่ะซุกี้เหรอ
ๆไม่มันมีไก่กลมมันมีข้าวกลมๆข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ อืมเมียก็ยังเห็นให้กินอยู่
โบ
<laughs> นานแล้วเนาะ
นานแล้วไม่ไม่ทำ
นานแล้ว
J'ai mangé.
กินกินหน่อยมากเลยลูก
แม่ทิ้งนะ
ไปทีละคนสองคนเอาไปไม่เป็นนั่งอยู่ผู้เดียว
Il y a moi je d'orange à côté.
เอาก็ไม่อิ่มเป็นเดียว
Bon, je peux le prendre, ça, tu veux encore.
อืมแผนกเก็บจานอันนี้เอาข้าวเหนียวไปนี่เผื่อไม่อิ่ม
ไม่ใช่หมอหรอก
ลมมาแล้วแล้วพอมาเลือกฝนกำลังแสบอืมปิดหน้าต่างเลยป๊าป๊าปิดหน้าต่างกินไปจนกว่าฝนจะตกหำหัวพี่น้องคะนี่ไหมแซ่บมาแล้วพ่อเราจะเก็บของข่อยเด้อ
C'est bon? Il va pleuvoir. Fontok, Niknoy, Cap.
ฝนตกนิดหน่อยเก็บเก็บของเข้าบ้านหมดแล้วเก้าองเก้าอี้ตรงนู้นก็เก็บเข้าบ้านหมดแล้วนี่อะไรบ้างบ้าง
Cali.
โอเคท่านมากันอันนี้เป็น
Il y en a quatre.
อันนี้เป็นถุงขยะนี่คะกิ่งไม้นะคะกิ่งไม้ใบไม้แห้งนะคะเราจะต้องเอาไปทิ้งที่ déchetterie นะคะที่ที่ให้ทิ้งกิ่งไม้ใบไม้โดยเฉพาะนะคะแล้วก็เสร็จแล้วสี่ถุงนะคะ นี่พี่น้องคะดูบ้านมาดามค่ะ ดูสิคะบ้านมาดามสวยๆนะคะ มีดอกไม้สารพัดอันนี้ ดอกอืม ดอกก้อนหิมะค่ะ ที่ตรงนู้นก็จะเป็นต้นผลไม้นะคะ อันนี้ต้นลูกพรุนค่ะ มาดามมีดอกไม้สารพัดเลยนะคะ นี่บ้านน่าอยู่นะคะ เอาปะ
Non, c'est petit là.
ที่ทิ้งเศษใบไม้นะคะนะคะ
Il faut tomber le, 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 le plastique, c'est
ทิ้ง นี่ค่ะ แต่ทิ้งเฉพาะใบไม้นะคะ ใบไม้กิ่งไม้ทิ้งตรงนี้ค่ะ แต่ว่าถังถุงขยะเอาไปทิ้งที่อื่นนะคะ มีบางคนก็เผลอทำหลุดถุงขยะลงไปข้างล่างนะคะ ตรงนู้นก็ที่ทิ้งลังใหญ่นะคะ ที่ทิ้งไม้ที่ทิ้งโซฟาเก่านะคะ หรือว่าที่ทิ้งล้อรถค่ะ ก็ มีนะคะ
Les plastiques, on en met où les plastiques?